สวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ rov Q&A part ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนอื่นก็ขอฝาก playlist แล้วก็ถ้าใครมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาในชุมชนเดี๋ยวพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะครับไปเราไปเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้สรุปแล้วมาจ้าที่โดนขังคุกในวิหารแห่งแสงก็สมควรถูกแล้วไหมครับเพราะเอาหินพลังมืดไปให้วอลคาร์ดในเนื้อเรื่องฤดูกาลถ้ามองจากฝั่งที่เราเป็นคนของเวด้ามาจ้าผิดเต็มๆมาจ้าเนี่ยแอบเอาพลังความมืดซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามให้คนรักก็คือวอลคาร์ดและสุดท้ายวอลคาร์ดดูดซับพลังความมืดนั้นแล้วก็หายไปใช่ไหมการกระทำแบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามาจ้าเนี่ยไม่ได้ภักดีต่อเวด้าซึ่งการที่มาจ้าถูกขังคุกเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องไม่ภักดีเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับวิหารแห่งแสงจากเนื้อเรื่องฤดูกาลเนี่ยเราจะเห็นว่าอิลูเมียเนี่ยใช้ประเด็นนี้โจมตีวอลคาร์ดมาจ้ามาตลอดสิ่งนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยถูกปลูกฝังมาจากเบรนซึ่งเป็นอาจารย์ใช่ไหมว่าเราอย่าไปยุ่งความมืดปล่อยไว้เราเดินไปใน way แห่งแสงเท่านั้นแต่หนึ่งร้อยคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเชื่อตามเบรนหมดคนที่เบรนสามารถฝังหัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออิลูเมียภักดีต่อเวด้าสุดๆแต่คนอื่นเหมือนวอลคาร์ดเนี่ยเขาตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทำอย่างนั้นวะมันมีหนทางอื่นไหมพลังความมืดมันไม่ดีจริงเหรอทำไมถึงห้ามแล้วไม่มีคำตอบซึ่งวอลคาร์ดเนี่ยเป็นคนฉลาดก็คิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเบรนเนี่ยพยายามจะตบวอลคาร์ดให้กลับมาแต่สุดท้ายไม่ได้ซึ่งคำถามนี้วอลคาร์ดเนี่ยก็น่าจะพูดกับมาจ้าบ่อยมากเลยว่าแสงเนี่ยมันใช่หรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่าวอลคาร์ดและมาจ้าเนี่ยในใจมีคำถามอยู่แหละว่าความมืดเนี่ยมันแย่หรือเปล่าจนสุดท้ายเนี่ยวอลคาร์ดโดนจับแบบไม่เป็นธรรมซึ่งมาจ้าพยายามที่จะไปเรียกร้องสิทธิให้แฟนมากๆเลยว่าเอ้าเห็นต่างทำไมต้องจับวะประมาณนี้นึกออกปะดังนั้นเหมือนที่บอกถ้าหากน้องมองในมุมของเวด้ามองในมุมอิลูเมียเนี่ยมาจ้าผิดเต็มๆทนขังคุกสมควรแล้วแต่ถ้าเรามองในมุมมาจ้าเนี่ยมาจ้าเนี่ยเห็นถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นต่อวอลคาร์ดเว้ยที่มาจ้ายอมทำแบบนี้เพราะว่าไม่มีวิธีอื่นถ้าหากวอลคาร์ดเนี่ยยื้อเวลาไปยังไงก็ตายอยู่ดีจากภารกิจฤดูกาลเนาะแล้วก็การที่มาจ้าถูกขังคุกเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นแผนของอิลูเมียที่จะกำจัดสองคนนี้อยู่แล้วเพราะอิลูเมียเนี่ยต้องการเป็นใหญ่หลังจากที่เบรนเนี่ยลงมาแล้วทุกอย่างมันเข้าล็อกหมดอิลูเมียเล่นประเด็นนี้เลยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำเวด้าและสุดท้ายได้เป็นจริงเว้ยสรุปแล้วมาจ้าผิดหรือเปล่ามา discuss กันได้แต่พี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าเรามองมุมไหนมีสิ่งที่เธอทำถูกและสิ่งที่เธอทำไม่ถูกอิลูเมียก็เช่นกันคำถามข้อต่อไปเนี่ยตอนสมัยเรียนที่เวด้าอิลูเมียมองวีราเป็นเพื่อนไหมครับจากความหยิ่งความยโสความเก่งกาจของอิลูเมียพี่คิดว่าอิลูเมียเนี่ยไม่ได้มองวีราเป็นเพื่อนเพราะวีราเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่ไม่สมบูรณ์ในตอนที่มาเรียนที่เวด้าหน้าตารูปร่างก็ไม่สมบูรณ์พลังก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมอิลูเมียเนี่ยจะคิดแค่ว่าคนที่ทัดเทียมกับพระนางเท่านั้นเช่นวอคาร์ดมาจ้ากาลีอะไรแบบนี้ที่คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าอิลูเมียเนี่ยไม่ใช่จะ friendly กับทุกคนอยู่แล้วอะดังนั้นไม่ได้คิดว่าอิลูเมียจะมองวีราเป็นเพื่อนนะคำถามข้อต่อไปทูเรนกับเทโอนัสใครตำแหน่งสูงกว่ากันครับถ้าเทียบเลเวลระดับผู้นำเนี่ยเทโอนัสสูงกว่าเพราะเทโอนัสเนี่ยเป็นผู้นำของอาณาจักรเลยก็คืออาณาจักรอาฟาตาซึ่งทูเรนเนี่ยเป็นหนึ่งในแกนหลักของอาณาจักรเวด้าจริงแต่ว่าผู้นำของเวด้าจริงๆคืออิลูเมียดังนั้นถ้าเทียบกันที่ตำแหน่งพี่คิดว่าเทโอนัสเนี่ยจะอยู่เหนือกว่านะในสายบังคับบัญชา วัดตามพื้นที่เมืองอะนะแต่อันนี้ต้องแยกระหว่างตำแหน่งกับความสามารถนะถ้าเทียบกันที่ความสามารถเนี่ยยังไงทูเรนความสามารถมากกว่าเทวนาสพลังเวทมากกว่าเทวนาสประมาณนี้นะครับคำถามข้อต่อไปถามเล่นๆนะครับพี่คิดว่าถ้าเอาอิลูเมียวอลคาร์ลอเรียลโอเมนมาล็อกมาจ้าและเทพแห่งเทพรวมกันไปสู้กับโคโรโนเจียสเร็กซ์จาก Adventure Time Comic Beginning of the End จะสู้ได้ไหม จาก comic ตัวนี้เนี่ยพี่ไม่เคยดูแต่ว่าจากที่ไปหาข้อมูลมาเนาะ Chronologius Rex หรือที่เรียกกันว่า All Time เนี่ยเขาจะมีความสามารถที่แบบ outplay มากๆเลย สร้าง Portal of Time ทางเชื่อมกาลเวลาได้ สามารถลบคนออกจากเวลาได้ ซึ่ง skill เวอร์ๆแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าล้ำไปกว่าเทพแห่งเทพของอาธานออีก อันนี้เราไม่พูดถึงฮีโร่เช่น illumia volkath ที่อยู่ในอาธานอไม่นับนะพวกนี้สู้ All Time ไม่ได้ครับ skill ระดับนี้มันจะต้องเทพแห่งเทพแต่เทพแห่งเทพเองพี่ก็คิดว่ายังสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะ skill มันเวอร์มากอะลบคนจากกาลเวลาเหมือนเดินทางข้ามเวลาได้อะไรเงี้ยเวอร์เกินฮีโร่ฝั่ง ROV รวมเทพแห่งเทพสู้ไม่ได้นะคำถามข้อต่อไปทำไมริกเตอร์ถึงพูดว่าข้าจะไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาดจะเกี่ยวข้องอะไรกับอิกนิสหรือเปล่าครับมาเท้าความถึงข้อมูลแล้วก็ประวัติริกเตอร์เนี่ยถือเป็น human คนหนึ่งที่เป็นนักล่าปีศาจซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักล่าปีศาจรุ่นแรกที่ในอดีตเนี่ยปีศาจหรือว่าเผ่าพันธุ์อบิสที่แบบเป็นลูกล้อเนี่ยมาลุกลานเผ่าอาธานอมาลุกลาน human เยอะมากทำให้กองกำลังของมนุษย์เช่นอาณาจักรนอร์แมนออกคาสหพันธรัฐอิสระเนี่ยก็พยายามแบบว่าสร้างกองทัพสร้าง ability ในแบบของตัวเองในการต่อต้านพวกปีศาจทหารปีศาจพวกนี้ แล้วมันก็มีนักเวทมนต์ดำทะลึ่งกลุ่มหนึ่งเว้ยที่คิดว่าในเมื่อเราจะต่อสู้กับปีศาจใช่ไหมเราก็เอาเลือดปีศาจนั้นมาผสมกับร่างมนุษย์สิจะได้มีพลังต่อสู้กันได้ ซึ่งอันนี้เป็นการทดลองที่น่ากลัวมากแล้วริกเตอร์เนี่ยเป็นนักล่าปีศาจรุ่นแรกซึ่งนักล่าปีศาจทุกคนเนี่ยในรุ่นแรกจะต้องทดลองกับตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังในการใช้พลังนั้นไปต่อสู้กับปีศาจแต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะว่าร่างกายของมนุษย์กับพลังมนต์ดำเนี่ยมันไม่ได้เข้ากันได้เว้ยซึ่งริกเตอร์เนี่ยเป็นแค่ best case แค่คนเดียวที่เมื่อเอาพลังความมืดมาแล้วเนี่ย blend เข้ากับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้วริกเตอร์เนี่ยกลายเป็นยอดมนุษย์ไปเลยแต่นักล่าปีศาจรุ่นหนึ่งคนอื่นๆน่ะบางคนตายบ้างบางคนพิการบางคนเหมือนเออร์รอลอย่างเงี้ยเสียสติไปบางส่วนที่กลายเป็นปีศาจอะไรไม่รู้ ซึ่งการทดลองนี้เนี่ยมันอาจจะฝังใจริกเตอร์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์อะไรนอกจากผมที่ขาว แต่ถ้าเป็นริกเตอร์มองไปอ่ะทุกคนที่เคยเป็นเพื่อนทหารของตัวเองที่เข้าการทดลองอันนี้มันอาจจะอยู่ได้ไม่ถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่สามารถกลับมาทำงานได้ไม่นับคนที่ตายไม่นับคนที่เหมือนเออร์รอลไปอีก ซึ่งการทดลองนี้มันก็น่าจะโหดร้ายป่าเถื่อนแล้วด้วยความป่าเถื่อนแบบนี้มันทำให้นักล่าปีศาจ gen สอง อย่างวาลไฮแล้วก็ไวโอเลตเนี่ยไม่ต้องรับการถ่ายเลือดปีศาจหรือทดลองมนต์ดำอีกเพราะว่ามันไม่ work ในปัจจุบันตอนนี้ริกเตอร์ก็ยังเป็นยอดมนุษย์ที่เก่งอยู่แต่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มๆนะซึ่งเขาเป็นคนที่รู้ดีว่าไอ้พวกนักเวทมนต์ดำพวกนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนแล้วมันทดลองเนี่ยโหดร้ายป่าเถื่อนแล้วมันเกิดผลแย่ขนาดไหน ถ้าใครอยากดูเนี่ยแนะนำว่าไปดูเนื้อเรื่องเออร์รเนื้อเรื่องเสริมเออร์รจะค่อนข้างอธิบายการทดลองนี้ไว้อย่างชัดเจนกล่าวโดยสรุปก็คือริกเตอร์เนี่ยพูดถึงนักเวทมนต์ดำที่เคยทดลองมนต์ดำของเขาตอนที่เขาเป็นนักล่าปีศาจนานมาแล้วเนาะดังนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอิกนิสเออประมาณนี้คำถามก็ต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งตำแหน่งสูงสุดของโลกอาธานอโดยมีกติกาห้ามใช้พลัง ให้ใช้แต่วาทศิลป์คิวเลนกับอิลูเมียใครจะชนะความเห็นส่วนตัวพี่คิดว่าอิลูเมียชนะ ข้อมูลของคิวเลนเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนว่าอยากเป็นนักการเมืองตั้งแต่เด็กเขาเนี่ยฝึกฝนทักษะทุกอย่างไม่ว่าด้านสว่างด้านมืด แล้วเขาก็กลายเป็นนักการเมืองดาวรุ่งพุ่งแรงอายุน้อยใช่ไหมของ สหพันธรัฐอิสระ แต่น้องไปเทียบกับใครน้องไปเทียบกับอิลูเมียอิลูเมียมีชีวิตอยู่กี่พันปีแล้ว ความฉลาดทักษะความขี้โกงความทุกอย่างเนี่ยอิลูเมียสูงกว่าไม่รู้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมจากภารกิจฤดูกาลเราเห็นกันไหมวิธีการของอิลูเมียในการหว่านล้อมทุกคนให้เชื่อตามพระนางแยบยลมากๆ แล้วพระนางเนี่ยสามารถทำได้ทั้งบูทั้งบุญทั้งสว่างทั้งความมืดทั้งสามารถจับมือยิ้มตกลงดีๆ หรือกำจัดภายหลังได้หมด นี่ยังไม่รวมถึงสิ่งที่พระนางใช้จิตวิทยาในการทำอีกนะ เหมือนที่น้องบอกว่าอันนี้แค่คำพูดใช่ไหมยังไงก็ตามครับอิลูเมียชนะขาดลอย ผลงานมันพูดอยู่แล้ว การที่อิลูเมียเนี่ยครองเวด้ามาไม่รู้กี่พันปีหลังจากนั้นโดยที่ไม่มีใครสามารถโค่นหรือเข้ามาชิงตำแหน่งได้เลยเพราะอะไรเพราะว่านางโคตรเก่งไงทุกคน ถ้าพูดถึงความฉลาด overall ที่ใช้ในโลกจริงได้ แล้วไม่มีใครทัดเทียมได้ก็ต้องอิลูเมียนะคำถามข้อต่อไปลืมถามตรงนี้ว่าถ้าหากซาต้าเข้าไปอาศัยอยู่ที่ The Abyss จะต้องถ่ายเลือดปีศาจก่อนหรือเปล่า หรือเข้าไปได้เลยเพราะมีพลังความมืดอยู่แล้วความเป็นส่วนตัวคิดว่าเข้าไปได้เลยเหมือนซีเนเซียนะเพราะว่าเพราะซาต้าเนี่ยมีพลังความมืดอยู่แล้ว ซึ่งพลังความมืดรอบตัวนั้น ก็น่าจะเป็นชนิดเดียวกันเหมือนที่พี่ตอบไปใน part ก่อนๆครับประมาณนั้นนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าระหว่างสจวตโอเมนเออร์รอลใครโรคจิตบ้าคลั่งวิปลาสมากกว่ากัน อันดับหนึ่งแน่นอนครับโอเมนครับโอเมนคือที่สุดแล้วในความวิปลาสความ insanity ความโรคจิตความบ้าคลั่ง จากเนื้อเรื่องจากลักษณะนิสัยจากการที่เขาฆ่าคนไม่ว่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือคนละพวก หรือการที่เขาเป็นไพ่ลับที่ฝั่งล็อกไฮเนี่ยไม่อยากเปิดขึ้นมาใช้ถ้าไม่จำเป็น อันนี้คืออันดับหนึ่งแล้วอันดับสองเนี่ยคิดว่าจะเป็นเออร์รอลเพราะว่าเราเห็นความบ้าคลั่งของเออร์รอลมาแล้ว ซึ่งเออร์รอลกับโอเมนเนี่ยบางครั้งเขาคุมดีคุมร้ายได้ด้วย บางครั้งเออร์รอลก็ยังแบบซึมเศร้าบางครั้งทำงานได้บางครั้งเป็นคนปกติใช่ไหมก็ให้เป็นอันดับสองแล้วสุดท้ายสจวตอันดับสามสจวตเนี่ยคลุ้มคลั่งแต่เขาเนี่ยยังสามารถ control ตัวเองได้มากที่สุดใน สาม คนนี้เออดังนั้นพี่เขาคิดว่าเรียงลำดับตามนี้เนาะเป็นโอเมนเออร์รอลสจวตคำถามข้อต่อไปถ้าสมมุติมีโปเกมอนในโลก ROV พี่คิดว่าตัวไหนเหมาะที่จะเป็นตัวไหนและจะเป็นยังไงซิปไงซิปเนี่ยพองตัวได้ก็เหมือนพูรินไงพองตัวได้แล้วก็แบบตัวใหญ่ๆ แล้วก็ลอยได้อย่างเงี้ยเออถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันคิดยากนะเพราะว่าฮีโร่ ROV เนี่ยลักษณะคล้าย human หมดแล้วเป็นสัตว์เนี่ยไม่รู้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ต้องไปโฟกัสแบบฮีโร่สัตว์อ่ะเออแต่ตอนนี้พี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าตัวไหนจะเป็นเป็นตัวไหนได้คำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าดอเรียมาเปิดคอนเสิร์ตแข่งกับอาญาคิดว่าใครคนดูจะเยอะสุด โดยมีคน support ฝั่งดอเรียคือไฮโนคน support ฝั่งอาญาคือ krixi ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเรื่องความชอบหรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลน่ะเหมือนเราเอาไอดอลสองวงมาสองคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันคนนี้อาจจะชอบคนนี้มากกว่า คนนี้อาจจะชอบวงนี้มากกว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้พี่วิเคราะห์นะ ถ้าเรื่องความสามารถเรื่องเสียงเนี่ยดอเรียกินขาดเพราะดอเรียเนี่ยเสียงเพราะมาจาก ดี เอ็น เอ เพราะมากๆ แต่อาญาเนี่ยยังอยู่ต้องฝึกฝนอยู่ค่อนข้างมาก แต่อาญาก็มีความพยายาม แต่นับคนรู้จักคนดูเนี่ยด้วยความที่ดอเรียเนี่ยเพิ่งมาพี่ก็เคยคิดว่าฝั่งอาญาที่มีฐานแฟนคลับจากป่ามาเยอะคน support ก็อาจจะมีคนฝั่งอาญาดูเยอะกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคิดหลายๆด้านนะ แต่อย่างที่บอก overall เนี่ยบอกให้ไม่ได้ครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจเจกมากๆ แล้วแต่คนเลยคำถามข้อต่อไป ROE ปะทะฉีพี่คิดว่าใครชนะ ส่วนตัวถ้าปะทะตรงๆเนี่ยฉีชนะแน่นอนเพราะ ROE เนี่ยมีความคล่องตัวแล้ว ROE เนี่ยจะต้องมีที่ให้น้องเนี่ยใช้ ability ในการหลบหลีกหรือว่าใช้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอะถ้า ต่อสู้กันตรงๆเนี่ยฉีชนะเอาอีกเพราะฉีเนี่ยพลังช้างมากคำถามข้อต่อไปแอนเนตกับอีชาใครชนะ อันนี้เคยตอบไปใน part ก่อนเนาะก็จะตอบเหมือนเดิมว่าเป็นแอนเนตนะครับคำถามข้อต่อไปไอริปะทะทาจิใครจะชนะ อย่าลืมนะว่าทาจิเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ไอริสอนมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ถ้าสู้กันตรงๆอ่ะพี่คิดว่าน่าจะเป็นทาจินะเพราะทาจิเนี่ยไม่ใช่ human นะเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่รวมมาจาก สาม สิ่งของเกาะใช้เพื่อ protect เกาะเออถ้าเทียบกันถ้าสู้กันจน last resort เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นทาจิไหมที่ชนะคำถามข้อต่อไปยานปะทะยุ้ยอันนี้ก็ตอบยากแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นยุ้ยไหมเพราะว่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยยุ้ยหรือยุ้ยเนี่ยต้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเพราะว่ามีคนคอยลอบสังหารอะไรอย่างเงี้ยอาวุธของน้องก็ดูโหดมากๆนะแต่ของหยานเทียบกันจากเนื้อเรื่องเขาค่อนข้างเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับการเป็นศิลปินมากกว่า ดังนั้นให้น้องยุ้ยนะฮะแต่จาก gameplay อ่ะเอาจริงๆหยานชนะขาดเพราะว่าหยานเนี่ยอารมณ์เป็น fighter ด้วยนะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับอีลินปะทะคริกซี่ใครชนะ ส่วนตัวคิดว่าคริกซี่เพราะอีลินเนี่ยยังมีความเป็น human แต่คริกซี่เนี่ยเป็นเอลฟ์นะคือมีความสามารถมากกว่า คือสองคนนี้อาจจะมีโอกาสเจอกันจริงๆเพราะว่าจากในเรื่องของอีรินเนี่ยเขาได้เคยไปบุกป่าแล้วอีรินเนี่ยเดินทางไปกับอาญาใช่ไหมนั่นแหละถ้าต่อสู้กันก็คิดว่าน่าจะเป็นคริกซี่เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเป็นต่อมากกว่าโอเคเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A ใน part นี้นะก็หวังว่าจะสนุกสนานกันนะฮะแล้วก็เห็นภาพเป็นความสนุกจากคำถามต่างๆ ทั้งความกาวต่างๆที่น้องถามกันเข้ามานะฮะสำหรับใครมีคำถามอย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาในชุมชนอย่าถามในคลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีครับ